สวัสดีครับวันนี้อยู่แชมป์สามร้อยครับกับในช่วงทำมาหาแดกครับลงมาแบบรุก business ครับ class class หน่อยแบบว่าแอ๊กแอ๊กหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้เรามากับรถตู้ที่สุดของรถตู้แม่งต้องรุ่นนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Lexus LM สามร้อย เอช รุ่น โฟร์ Seat ตัวท็อปสุดนะฮะสุดลายการผลิตของ Lexus LM สามร้อย คันนี้แล้วรถศูนย์ Lexus Thailand นะฮะคันนี้ราคาออกห้างอยู่ หก ล้านกว่าบาทเกือบ เจ็ด ล้าน แต่คุณต้องรอรถ สอง ปี แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อรถที่ สามร้อย กะลาดกำเงินมา ห้า นาทีออกรถได้เลยครับ ราคาเปิดเพียง ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ที่ ห้า ล้านบาท แต่ถ้าคุณเครดิตแบบปึกๆ เครดิตดีชิบหายไม่ไร้ที่ติออกรถไปเลยครับ ฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอย่างเดียวเหมือนเช่าใช้ครับอ่ะรถเป็นรถเดิมจากโรงงานไม่ต้องติรถสภาพสวยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สาม แอล อี ดี กันชนหน้า Lexus เดิมนะฮะไม่ใช่มาแป่งเอาเป็นชุด part จีนไม่ใช่นะฮะและส่วนโครมงโครเมียมสวยกิฟนะฮะล้อเดิมจากโรงงานสภาพสวยครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบด้านนอกมันคือรถเดิมของ Lexus ไม่ต้องรีวิวเยอะแต่ด้านในดีกว่าภายในนะฮะซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานไมล์ สี่หมื่นสองพัน กิโลพวงมาลัย multifunction จอ command ครบมีปุ่มต่างๆนะฮะสามารถเป็น keypad ปรับได้ในจอนะฮะแล้วก็กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างไฟฟ้ากุญแจรีโมทครบหมดสามารถปรับ กระจกหลังได้ซันรูฟเบาะนี่ลายสวยๆของ Alphard Vellfire เนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้พอเป็น Lexus จะมีการตัดแต่งให้มันสวยขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่สามารถชาร์จ wireless charger โทรศัพท์ด้านในได้เลยเอาโทรศัพท์ไปวางอย่างตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปก็ชาร์จได้แล้วนะฮะอ่ะเปิดข้างหลังมาดีกว่าอันนี้คือทีเด็ดเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องหน่อยนะเพราะว่ามันร้อนมากๆนะฮะอ่ะ ไม่มีเสียงด้วยเพราะเป็นระบบไฮบริด นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของภายในกันครับภายในนะฮะเข้ามาเนี่ยเป็นไงแอคป่ะ Business Class ครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจที่ใช้เวลาอยู่ในรถครับนี่มันคือที่ที่สุดคือวิมานแห่งความสุขนะฮะอ่ะเบาะปรับไฟฟ้าสองข้างเป็นแบบเบาะเขาเรียกว่า First Class หรือ Exclusive Route พิเศษนะฮะเฉพาะ Lexus เท่านั้นจอตรงกลางสามารถปรับไฟปรับจอปรับอะไรครบหมดหลังคาซันรูฟเบาะปรับไฟฟ้าเบาะเนี่ยนั่งโคตรของโคตรสบายมีตู้เย็นเครื่องเสียง Mark Levinson นะฮะจอ command ตรงกลางครบหมด กระจกกั้นกลางเฟี้ยวฮะสามารถปรับได้ด้วยให้เห็นเงา กับไม่ให้เห็นได้มีความเป็นส่วนตัวสูงสำหรับคนที่อยากจะได้แบบ private นะฮะเฉพาะชุดภายนงภายในเนี่ยโคตรล้ำใครที่หารถที่เป็นรถใช้งานหนึ่งคันเนี่ยตอบโจทย์หมดกระจกแต่งน่งแต่งหน้าไฟแอร์เย็นเพลงเพราะครบหมดหมดนะฮะแล้วก็คนที่ใช้รถคันนี้สามารถแช่ไวน์แช่น้ำดื่มแช่อะไรเย็นหมดอย่างที่ผมบอกมีตู้เย็นให้คุณครบหมดแล้วคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่หาอยู่นะฮะแบบนี้แล้วกันผมไม่ต้องพาไปดูห้องเครื่องหรอกไม่ต้องไปดูอะไรหรอกครับผมจบแบบง่ายๆแล้วกันสำหรับรถคันนี้ถ้าคุณหารถตู้หนึ่งคันถ้าคุณบวกลบแล้วว่าคุณจะไปซื้อ S-Class หนึ่งคันแต่ถ้าคุณอยากได้รถที่เป็น รถใหญ่นั่งสบาย คันนี้ไม่แพ้ S-Class เลย นั่งโคตรสบาย ไว้ของก็ดี ผมมีตังค์นะ ผมจะซื้อคันนี้ใช้แทน S-Class แล้วก็ให้มีคนขับรถ เพราะทุกๆการเดินทางแม่งโคตรสบายเลยครับ ก็สำหรับคันนี้ครับ เราเปิด ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เครดิตดีโคตรๆจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับ ออกรถศูนย์บาทครับ แล้วก็เรามี warranty คุณ หนึ่ง ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบอีกต่างๆ พร้อมสไลด์ออนฟรีคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มหรือ หมื่น กิโลครับ จัดไฟแนนซ์อย่างที่บอกได้เต็ม และ warranty หลังการขายครบหมด แค่นี้คุณไม่ต้องกลัวแล้วฮะ และเราการันตีด้วยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาการสนใจก็ทันทีอีก สองแสน บาท แค่ยกหูมาเป็นเจ้าของได้เลยครับ ไม่ต้องดูเยอะทั้งหลังการขายทั้งตัวรถเรามีให้คุณครบครับ สนใจติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลน์ Official ของ Showroom at sign สามศูนย์ underscore garagelife เบียร์ด้านหน้านะฮะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ channel YouTube นี้ด้วย เรามี TikTok เรามี Facebook เรามี IG search เลยครับ 300 Garagelife Showroom และกดติดตามเราทุกช่องทางด้วยสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยากหา Lexus สักหนึ่งคันในตลาดมันไม่มีหรอกที่ผมมีครับ และออกรถได้เลย ราคาถูกกว่ารถใหม่เป็นล้านครับ